กรณีรายงานตัวกลับเราสามารถยื่นวีซ่าอะไรกลับเข้ามาอีกได้บ้างคะโอ้โหยากแบบหืดขึ้นคอเลยนะอ่ะขอนั่งตอบแล้วกันนะคะคำถามนี้มาดามจะบอกแบบนี้ค่ะว่าเราสามารถยื่นวีซ่าอะไรได้บ้างเนี่ยคือสามารถยื่นได้ทุกประเภทเลยค่ะที่เขามีวีซ่าอยู่ในเกาหลีนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะไปท่องเที่ยวไปเยี่ยมไปเรียนนะคะไปลงทุนไปทำธุรกิจนะคะมีวีซ่าแต่งงานสอบไปทำงานคือยื่นได้หมดค่ะยื่นได้ทั้งหมดเลยนะคะในกรณีของผู้ที่รายงานตัวกลับแล้วอยากจะกลับไปเข้าไปเกาหลีนะคะหรือลง เค อี ที เอ เนี่ยยื่นได้ทั้งหมดเลยค่ะทุกวีซ่าที่เขามีนะคะแต่ทีนี้ค่ะถามว่าแล้วกลับเข้าไปได้อีกบ้างเนี่ยคืออันนี้ตอบนะคะบอกเลยค่ะว่ายากโคตรยากเลยนะคะสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้ของมาดามอยู่เนาะมาดามย้ำเสมอนะคะสำหรับน้องๆที่รายงานตัวกลับมาแล้วอยากที่จะกลับไปเกาหลีอีกนะคะคิดว่ามันเหนื่อยมันท้อแล้วคืออยากจะกลับมาก่อนนะคะพอมาอยู่ไทยบางคนเนี่ยอยู่ได้แค่ไม่กี่เดือนเองนะคะพอกลับไปปุ๊บนะคะเงินเนี่ยมันหมดเนาะแล้วก็ไม่สามารถที่จะมีรายได้แบบเดือนละห้าหมื่นหกหมื่นนะคะหรือเดือนละแสนอ่ะที่อยู่ในเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพอไปลงทุนทำธุรกิจค้าขายอะไรแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วก็อยากจะกลับดิ้นรนกลับมาที่เกาหลีนะคะมันจึงเป็นที่มาว่าโอ้โห โคตรยากเลยที่จะกลับเข้ามาได้นะคะเพราะว่าการยื่นวีซ่าเนี่ยยื่นได้หมดเลยแต่สุดท้ายแล้วพอสถานทูตไปตรวจสอบประวัตินะคะเขาจะเห็นเลยว่าอ้าวเคยโอเวอร์วีซ่านี่ตอนที่ยื่นเนี่ยเรายังไม่รู้หรอกค่ะว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านเขาจะรับเอกสารไว้นะคะสำหรับผู้ยื่นทุกคนเจ้าหน้าที่จะเป็นผู้รับเอกสารแต่ตอนที่เอาประวัติของน้องๆทุกคนเนี่ยไปตรวจสอบนะคะมันเห็นทั้งหมดเลยนะคะเอกสารที่สามารถตรวจสอบได้เนาะในเรื่องของว่า อ่าใครเคยไปโอเวอร์วีซ่าใครเคยไปถูกจับใครเคยเข้าออกเกาหลีบ่อยมากน้อยขนาดไหนเนี่ยสถานทูตตรวจได้ทั้งหมดเลยนะคะโดยที่เขาใช้เนี่ยใบที่น้องๆเรียกกันว่าใบคัดประวัติหนังสือเดินทางมันจะบอกทั้งหมดเลยค่ะว่าทั้งชีวิตเนี่ยน้องมีหนังสือเดินทางกี่เล่มนะคะอันนั้นแหละค่ะเป็นสิ่งที่สถานทูตดูนะคะแต่ถ้าตมเกาหลีเนี่ยเขาจะดูที่ลายนิ้วมือนะคะแค่สแกนปุ๊บเนี่ยยังไม่ยื่นพาสเลยตมรู้หมดแล้วนะคะอ้าวคนนี้เคยว่าวีนี่เป็นบุคคลเฝ้าระวังนี่แต่สำหรับสถานทูตเขาจะเอาประวัติของน้องค่ะเลขพาสปอร์ตทุกเล่มที่มีในชีวิตนะคะเอาไปตรวจสอบค่ะผลปรากฏว่าอ้าวเคยโอเวอร์วีซ่านี่เคยไปเป็นผีน้อยแล้วรายงานตัวกลับนี่แม้ไม่ติดแบ็คลิสต์ก็ตามนะแต่นะคะประวัติเนี่ยมันไม่ลบนะคะมันจึงเป็นที่มาว่าการจะกลับเข้าไปได้อีกเนี่ยมันโคตรยากโอกาสที่มีมากที่สุดนะคะเวลาที่จะรายงานตัวกลับเนี่ยน้องๆกลุ่มนี้นะคะที่จะทำวีซ่าแล้วกลับเข้าไปเนี่ยอันดับแรกเลยคนที่มีสามีเกาหลีค่ะกลุ่มนี้กลับเข้าไปได้เกินกว่า เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าอดีตเนี่ยร้อยคนผ่านร้อยคนนะคะแต่ว่าในยุคนี้มันเริ่มยากขึ้นเนาะมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่แน่นอนค่ะเป็นสถิติที่สูงที่สุดนะคะในเรื่องของงานวีซ่าเนาะดังนั้นใครจะรายงานตัวกลับถ้ามีสามีเนี่ยอันนี้มาดามเชียร์จดนะคะแล้วก็รายงานตัวกลับไปยื่นวีซ่ากลับเข้ามากลับเข้ามาได้จริงสูงมากนะคะลำดับถัดไปนะคะ ในเรื่องของการ อ่าอย่างเช่นนะคะ บางคนมีสามีที่ถือวีซ่า อี เจ็ด อี เก้า นะคะ เชิญเข้าไปเยี่ยมอ่ะอันนี้ก็มีโอกาสค่ะ หรือบางคนมีญาติพี่น้องนะคะ ที่ถือวีซ่า เอฟ ห้า เอฟ หก นะคะ เชิญไปเยี่ยมนะคะ พี่น้องในสายเลือดอย่างเงี้ยอ่ะมีโอกาสผ่านได้ค่ะสำหรับบุคคลที่มีวีซ่าเชิญนะคะ อันนี้ก็คือรองลงมานะคะ ถัดไปนะคะก็อย่างเช่นวีซ่าติดตามนะคะ เช่น พี่สาวมีวีซ่าแต่งงาน เอฟ หก จะเอาอ่าน้องสาวติดตามไปเลี้ยงหลานนะคะอ่าไปเช็คประวัติแล้วเคยว่าวีนี่นะ แต่ก็มีโอกาสผ่านได้อยู่เหมือนกันค่ะนะถ้าไม่ได้ติดแบ็คลิสต์นะคะ รายงานตัวกลับไม่ได้ติดแบ็คลิสต์นะคะ อันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสอยู่นะคะอ่ะทีนี้ถามว่าแล้วอันไหนที่มันจะยากนะคะ เช่นนะคะ ถ้าเป็นการสอบไป อี พี เอส เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ มาดามจะบอกแบบนี้ โอกาสเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่ามันมีทั้งคนที่สอบผ่านแล้วไปได้จริงนะคะ แล้วก็คนที่สอบผ่านแต่ว่าวีซ่าไม่ออกนะคะ อันนี้ก็ถือว่าพอๆกันเลยค่ะ ให้เปอร์เซ็นต์แค่ ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะ ดังนั้นนะคะ ใครที่อยากจะสอบไปด้วยตัวระบบ อี พี เอส นะ หรือยื่นวีซ่าไปนะคะ ในพวกวีซ่าทำงาน อย่างเช่นถ้า อี แปด เนี่ย ในบางครั้งเนี่ยเขาจะไม่รับเลยนะคะ เขาถือว่ามีประวัติแบบนี้โดนปฏิเสธอีกอยู่ดี เขาในบางเขตตมอย่างเงี้ยเขาจะไม่รับเลย แต่ก็มีเหมือนกันที่ผ่านนะคะ ดังนั้นโอกาสเนี่ยมัน ห้าสิบ ห้าสิบ ใครที่จะกลับไปด้วยตัวประเภทวีซ่าทำงานนะคะ คิดเอาดีๆก่อนที่จะรายงานตัวกลับค่ะ พร้อมไหมนะคะ เงินพร้อมไหม บริหารเงินได้ดีไหม ฉันไม่กลับมาไม่เดือดร้อนใช่ไหมนะคะ แต่ถ้าอยากจะกลับมาโอกาสคือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ ใครพร้อมเสี่ยงก็ไปสอบนะคะ ถ้าวีซ่าผ่านปุ๊บนะคะ มีทั้งคนผ่านและคนไม่ผ่าน แล้วปัจจัยอะไรที่คนที่ผ่าน มันแล้วแต่ปีค่ะ บางปีนะคะกฎนโยบายของเกาหลีให้โอกาสจริงๆนะคะ ให้ผู้ผิดกฎหมายได้กลับเข้ามา แล้วก็เป็นช่วงที่รายงานตัวกลับมันมีการผ่อนผันมากขึ้น แต่บางปีนะคะ กฎหมายยิ่งรุนแรงมากขึ้น คือไม่ให้เลยสำหรับใครที่โอเวอร์วีซ่ารายงานตัวกลับ คนมีประวัติไม่เอาเลย ก็มีค่ะ มันแล้วแต่นโยบายของประเทศเกาหลีนะคะ ผู้นำนะคะ แล้วแต่เจ้าหน้าที่สถานทูตอีกนะคะ เพราะท่านทูตเนี่ยก็มีการเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะ แล้วแต่กฎนโยบายดังนั้น ข้อนี้ตอบไม่ได้จริงๆค่ะ มันมีโอกาสแค่ ห้าสิบ เท่านั้นนะคะ ทีนี้แล้วต่อไปละอะไรที่เป็นเรื่องยากนะคะ เช่น บอกเลยผู้ที่จะยื่นวีซ่าไปท่องเที่ยวเกาหลีนะคะ หรือไปเยี่ยมแฟนอย่างเงี้ย อ่าเขาถือว่าสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แต่ยื่นได้นะ ยื่นได้ลองยื่นไปก่อนนะคะ คนผ่านมันมีแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะพูดเนี่ยคือมันน้อยนะคะ ยื่นไปท่องเที่ยว ยื่นไปเยี่ยมแฟนนะคะ ยื่นไปศัลยกรรมขนาดมีเงินนะ มีเงินเยอะด้วยนะ เป็นหลักล้านเลยนะคะทำธุรกิจที่ไทย แต่พอตรวจสอบว่า อ้าว เคยมีประวัติโอเวอร์วีซ่านี่วีซ่าท่องเที่ยวปฏิเสธ วีซ่าศัลยกรรมทั้งที่มีเงินเยอะนะคะ มีการจ่ายเงินมัดจำที่โรงพยาบาลโดนปฏิเสธนะคะ ซึ่งแบบเนาะในบางเคสเนาะก็มีน้องๆหลายคนที่เขาอยากจะกลับไปศัลยกรรมที่เกาหลีนะคะ มีเงินเก็บมีที่มา statement รายได้แต่วีซ่าไม่ให้ผ่านนะคะ หรือบางคนมีแฟนอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะ แล้วให้แฟนเชิญจะถูกปฏิเสธว่าสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เพราะคุณมีประวัติโอเวอร์วีซ่า เกรงว่านะคะคุณไปก็จะไป over วีซ่าอีกนะดังนั้นมันเสี่ยงมากๆเลยค่ะว่าใครที่ over วีซ่ารายงานตัวกลับแล้วนะคะถ้าคุณไม่ได้มีสามีเกาหลีคุณไม่ได้มีญาติพี่น้องผู้มีวีซ่าระยะยาวเชิญกลับเข้าไปเนี่ยโอกาสผ่านมันยากค่ะเออแต่ถ้าเกิดว่าใครฟังคลิปนี้ของมาดามแล้วนะคะว่า ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันคิดแล้วว่าฉันขอเงินพร้อมก่อนนะคะมีสักก้อนที่ตั้งตัวได้นะคะที่จะไปอยู่ไทยได้แบบ สองถึงสาม ปีแล้วฉันคิดว่าเงินก้อนนี้ฉันอยู่ได้ฉันเอาไปลงทุนอะไรอ่ะค่อยกลับนะคะใช้หนี้ใช้สินหมดแล้วมีเงินตั้งตัวได้แล้วค่อยกลับนะแต่สำหรับใครที่แบบลุ่มๆดอนๆอยู่นะคะมีเงินแบบยังรู้สึกว่ายังยังยังไม่ได้พอมากมายอ่ะน้องต้องคิดดีๆเพราะโอกาสกลับไปถือว่ายากมากๆเลยค่ะอ่ะดังนั้นใครที่ฟังอยู่นะคะตัดสินใจเอาเองค่ะการกลับไทยไม่ผิดค่ะแต่การดิ้นรนกลับมาโดยที่ตัวเองเคยเป็นอดีตผีน้อยเนี่ยคือมันยากมันเป็นข้อผิดพลาดมากซึ่งหลายคนไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้นะหลายคนนะคะที่ทักเข้ามาเล่าเนี่ยเขารู้สึกเลยว่ามันผิดพลาดมากที่เขานะคะรายงานตัวกลับและก็บริหารจัดการด้านการเงินเนี่ยไม่ได้ดีมากพอนะคะพออยู่ไทยไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะคะเขียนเข้ามานะคะอยากยื่นวีซ่าทำยังไงคะบางคนก็ถูกหลอกอีกนะคะว่าไปยื่นวีซ่าแต่สุดท้ายนะคะเขาบล็อกหนีหายไปนะคะหรือบางคนคือแบบ หนูลงหลายรอบแล้วหนูยื่นวีซ่าไปก็หลายรอบแล้วนะคะมันไม่ผ่านมาดามเตือนนะโดยปกติมาดามจะไม่รับยื่นวีซ่าท่องเที่ยวนะยิ่งคนรายงานตัวกลับมาเนี่ยมาดามตอบเลยว่ามันผ่านยากนะคะแต่ถ้าพร้อมเสี่ยงก็ตัดสินใจเอาเองค่ะอ่ะใครนะคะอยากจดทะเบียนสมรสอยากรายงานตัวกลับออนไลน์นะคะหรืออยากยื่นวีซ่าแต่งงานวีซ่าเยี่ยมวีซ่าติดตามอันนี้มาดามรับทำมีโอกาสเป็นไปได้นะคะแต่ว่าต้องมีญาติพี่สาวน้องสาวเชิญเข้าไปนะถ้าเป็นประเภทตัววีซ่าติดตามเชิญไปเลี้ยงหลานนะคะแต่เชิญไปอยู่อาศัยโดยที่ไม่ได้มีเหตุผลอย่างอื่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ไปนะคะเอาเป็นว่านะคะใครสนใจงานวีซ่าก็ทักมาที่ contact ของมาดามได้เลยค่ะ